สวัสดีครับฮาร์ทจากร้าน VR-PRO อยุธยานะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูฟิล์มใสกันรอยตัวท็อปสุดของเรานะครับผมคันนี้ลูกค้าติดไปและใช้งานจริงไปแล้วเกือบปีนะครับ ฟิล์มใสกันรอยตัวท็อปของเราพิเศษและแตกต่างจากตัวอื่นยังไงมาดูกันใกล้ๆครับผม กดเน้นๆเลยนะครับ Self-healing ของฟิล์มตัวนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบหนักๆให้ดูอีกทีนะครับ มาดูกันใกล้ๆครับ ฟิล์มใสกันรอย PremiumShield นะครับผม ทุกความเงางามมีที่มาที่ไปและพิสูจน์ได้นะครับขอบคุณครับ